สวัสดีครับผมหมอแอ้เดอะเมจิกแมนนะครับเจ้าพ่อแห่งศาสตร์ไพ่ทาโร่จากเพจดวงดีนะครับและเราจะมาดูดวงกันนะครับในช่วงเทศกาลวันแม่ด้วยนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงวันที่ แปดถึงสิบสี่ สิงหาคมเรื่องการงานการเงินความรักนะครับอวยพรวันแม่นะครับขอให้ ลูกๆทุกคนหรือคุณแม่ทุกคนนะครับพบกับความสุขความเจริญความรุ่งเรืองและขอให้ลูกๆมีความรักความกตัญญูกตเวทีนะครับทำให้เกิดความสำเร็จในโชคชะตาของลูกๆเขาเรียกตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เราเริ่มคำพยากรณ์ของคนวันจันทร์กันเลยครับ คนวันจันทร์ได้ไพ่ Six of Cups Six of Cups หมายถึงการ return การแก้ไขปัญหาเรื่องเก่าๆจนจบสิ้นในอดีต เขาเรียกว่าสิ่งเลวร้ายในอดีตจะเคลียร์ปัญหาจบ นะไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางการงานธุรกิจการลงทุนนะครับต่างๆนะครับจะคลี่คลายและเริ่มต้นใหม่จนมีความมั่นคงและความสุขความเจริญการเคลียร์ปัญหาเรื่องหนี้สินเก่าๆไม่ว่าจะเป็นคนติดเงินเราหรือคนที่เราติดเงินเขาแล้วก็เคลียร์ปัญหาในเรื่องของการผ่อนบ้านผ่อนรถมีเป้าหมายชัดเจนจนสมหวังหมดในเรื่องของความรักก็บอกว่าความรักเขาบอกว่าความรัก return นะครับความรัก return เป็นการเริ่มต้นที่กลับมาดีและสุขสมหวังประสบความสำเร็จในสิ่งที่รอคอยกับคนที่เรารักแก้ไขนะครับในปัญหาแล้วก็รู้จักปัญหาที่จะต้องพูดคุยกันจนจบปัญหานี้เพราะฉะนั้นในลักษณะของคำพยากรณ์กำลังบ่งบอกถึงดวงชะตาที่แก้ไขปัญหาอดีตเข้าสู่ปัจจุบันและอนาคตประสบความสำเร็จทั้งการงานการเงินและความรักครับสำหรับคนวันจันทร์นะครับ สำหรับวันอังคารนะครับได้ไพ่ Hanged Man Hanged Man ในคำพยากรณ์เรามาดูความหมายก่อนนะครับเขาบอกว่า Hanged Man จะเขียนคำทำนายว่าเช่าซื้อฝากขายจดจำนองและจำนำ Hanged Man ถูกพยากรณ์ในเรื่องของศาสนาคริสต์นะครับเขียนว่าพระเยซูทรงประทานพรพระบุตรพระบิดาให้นะครับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นะเพราะฉะนั้นคำว่าเช่าซื้อต้องดูเหตุการณ์ของมีความจำเป็นต้องใช้รถเปลี่ยนรถในการทำงานไหมจดจำนองฝากขายก็คือเปลี่ยนที่อยู่อาศัยเปลี่ยนที่ทำงานเปลี่ยนออฟฟิศใหม่ไหมนะครับนี่คือสิ่งที่เรากำลังเป็นผู้กำหนดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นในคำพยากรณ์ก็บอกว่าถ้าเป็นศาสนาพุทธก็ให้ปฏิบัติในการไหว้พระขอพรเพื่อมูเตลูสิ่งสิริมงคลให้กับชีวิตถ้าเป็นคริสต์ก็ว่าการขอพรกับพระเจ้าเพื่อสร้างศรัทธาให้ความสำเร็จ เพราะฉะนั้นในไพ่ใบนี้กำลังบ่งบอกถึงความสำเร็จของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และครั้งใหม่ในเรื่องการงานและก็การเงินนะครับส่วนในเรื่องของความรัก มันมีสองประเด็นหนึ่งอยากโสดเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ของความรักเมื่อความรักมันไม่ดี สองโสดแล้วเราอยากมีความรักครั้งใหม่ที่เริ่มต้นความรักที่มีความสุขนะครับสาม เลือกที่จะอยู่คนเดียวอย่างมีความสุขนี่คือสำหรับคน วันนี้ครับ ต่อไปเป็นคนวัน พุธนะครับ คนวันพุธได้ไพ่ The Emperor The Emperor เป็นไพ่ที่ประสบความสำเร็จ ห้า อย่างในโชคชะตามนุษย์ หนึ่ง มีบ้านมีรถ สอง มีเงินเก็บ ก็คือความร่ำรวย สาม มีชื่อเสียงที่มีเรื่องของสังคมยอมรับ สี่ มีครอบครัว ที่มีความสุขและมีความมั่นคง ห้า มีโชคลาภ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภทางลอตเตอรี่เสี่ยงโชคผู้ใหญ่อุปถัมภ์เสน่หานี่คือห้าอย่างของความสำเร็จของคนวันพุธกลางวันและกลางคืน The Emperor เป็นไพ่ที่ถูกพยากรณ์ในทางการงานเรื่องของทางเศรษฐกิจและความมั่นคงคือองค์กรต่างประเทศรัฐวิสาหกิจองค์กรเอกชนนะครับซึ่งหมายถึงมีความรุ่งเรืองทั้งหมดแต่ความเกี่ยวข้องทั้งหมดถ้าเกี่ยวกับต่างประเทศจะยิ่งประสบความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นทางตรงทางอ้อมนะครับ นั่นนี่คือเรื่องของการงานโดยตรงการเงินรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ร่ำรวยมั่นคงนะครับแล้วก็ได้เงินแบบฟุกฟุกแบบเขาเรียกว่าได้เงินจากโชคลาภแบบเขาเรียกว่าแบบปังปังเปี้ยงเปี้ยงหลายงวดติดต่อกันเลยนะครับสำหรับคนวันนี้นะครับและในวันที่หนึ่ง ของเดือนสิงหาคมจะมีโชคใหญ่ The Emperor มีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลที่ห้า ในเรื่องของความรักคู่เป็นอุปถัมภ์ทำให้เกิดความสุขสบายทั้งชีวิตก็คือความพร้อมและความใช่นั่นเองนะครับนี่คือสำหรับคนวันนี้ครับต่อไปคนวันพฤหัสครับ คนวันพฤหัสได้ไพ่ The Lover นี่ไพ่ The Lover คือดวงแห่งความรักดาวแห่งความรักไพ่ใบนี้โดยภาพรวมเนี่ยจริงๆเขาใช้คำว่าเมตตามหานิยม ทำให้ลักษณะของคนเกิดวันพฤหัสนี้แปลว่าอะไร ในหน้าที่การงานมีผู้ใหญ่รักลูกค้ารักเพื่อนร่วมงานรัก ความสำเร็จคือได้งานที่รักถูกโฉลกมีความสุขค้นหาตัวเองเจอเปี้ยงปั้งฟันธงครับนะครับในเรื่องของการเงินเขาเรียกว่าหาเงินง่ายใช้เงินคล่องเก็บเงินอยู่มีความสุขกับดาวการเงินในเรื่องของความรัก The Lover แปลว่าคนโสดเจอคนที่ใช่คนมีปัญหาความรักจะแก้ไขได้คนเลิกลาหย่าร้างมาแล้วจะพบกับความรักครั้งใหม่และครั้งใหญ่ครับอันนี้คือคนวันศุกร์ที่ประสบความสำเร็จในความรักรวมถึง The Lover แปลว่าความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งด้วยเหตุผลของการเริ่มต้นของความรักและเวลาจะบอกรักใครต้องบอกบอกตอนเช้านะครับ นะครับอย่าบอกหลังแปดโมงเพราะบอกหลังแปดโมงคือสายไปแล้วครับ นะฮะโอเคนะครับนี่คือมุกความรักคนวันศุกร์ครับ โอเคคนวันศุกร์ได้ไพ่แปดถ้วยนะครับ แปดถ้วยในคำพยากรณ์เนี่ยเขาบอกว่าในลักษณะในเรื่องของทางการงานแปดถ้วยเป็นเรื่องของ Service Entertain แปลว่าเป็นดาวทำงานที่เกี่ยวกับ ที่ปรึกษา ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์วิทยากรนะครับหรือศาสตร์ทางด้านสิ่งที่เกี่ยวกับโหราศาสตร์เกี่ยวกับหมอดูได้หมดเลยนะครับสำหรับคนวันศุกร์นะครับแล้วก็แปดถ้วยเขาบอกว่าแปดแปลว่าเบิ้ลป๊อกเด้งนะครับป๊อกสองเด้งคืออะไรทำงานประจำทำงานอิสระทำธุรกิจส่วนตัวทำงานประจำจะประสบความสำเร็จเรียน ทำงานไปคู่กันนะครับนี่คือลักษณะของการงานการเงิน เมื่อมันใช้คำว่าป๊อกสองสองเด่นแปลว่ารายได้มีมาสองช่องทางมีความสุขทางการเงินที่เพิ่มพูมากขึ้น เพราะดาวการเงินใช้คำว่าเงินมากเงินเก็บนะครับส่วนจะใช้จ่ายเยอะมันคือความสุขของคุณเป็นผู้กำหนดการใช้จ่ายเงิน ในเรื่องของความรักแปดถ้วยเป็นกุศโลบายให้สร้างความรักที่มากกว่าหนึ่งถ้าคุณมีความรักหนึ่งเดียวคุณจะถูกเทและถูกทิ้งหรือคู่รักคนรักคุณจะมีชู้กุศโลบายของการมีความรักคู่ขนานไม่ได้หมายถึงสนับสนุนให้มีชู้หรือไม่ได้สนับสนุนให้เป็นคนไม่ดีแต่มันเป็นเคล็ดเพื่อแก้ไขว่าวันหนึ่งเกิดเราจะเสียใจเรายังมีสิ่งที่จะต้องไม่เสียใจมีคนคอย support ในเรื่องของสภาพจิตใจอยู่แต่ความรักมันบ่งบอกถึงทุกอย่างอยู่ที่สภาพจิตใจและความเชื่อใจและความมั่นใจนะครับนี่คือลักษณะของคนวันนี้ครับมาดูคนวันเสาร์ครับ คนวันเสาร์ได้ไพ่เก้าถ้วย เก้าถ้วยปกติถ้าเป็นเรื่องของความรักหมายถึงผิดหวังสิ้นหวังสูญเสียถูกหักหลังนะครับในขณะเดียวกันถ้าเป็นการงานก็คือหมายถึงว่าเพื่อนร่วมงานที่ทำแล้วไม่มีความสุขนะครับอยู่ด้วยแล้วไม่สบายใจเป็นไพ่ภาวะการเปลี่ยนแปลงเพราะไพ่ใบนี้มีโอกาสเปลี่ยนงานใหม่ได้เพื่อนร่วมงานใหม่ที่ดีกว่าที่เดิมเปลี่ยนในลักษณะของการงานจะมีความมั่นคงมากขึ้นสบายใจมากขึ้น มีความสุขมากขึ้นความรักก็เหมือนกันครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหลังจากค้นหาคนที่ใช่ในสิ่งที่เป็นเคมีตรงกันศีลเสมอกัน กลับมาที่การเงินนะครับ การงานกับความรักเมื่อมีปัญหามันก็ drop ไปในเรื่องของโชคทางการเงินคือทำให้ไม่ทำมาหากินเพราะฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยนทัศนคติและความคิดใหม่ว่าคนเรายังต้องอาศัยนะครับในเรื่องของปากท้องอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเขวต้องกลับมาตั้งสติและเข้าสู่ระบบทางการเงินให้รุ่งเรืองใหม่อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคนวันเสาร์ครับอ่ะเราดูต่อคนวันอาทิตย์ครับ คนอาทิตย์ได้ไพ่ Justice Justice เนี่ยถ้าดูจากคำพยากรณ์ในเรื่องของความหมายโดยตรงคืออาชีพอิสระแปลกแขนงเช่นสถาปัตย์วิศวกรนะครับ นักกฎหมายนักบัญชีนักเศรษฐศาสตร์ นะครับอาจารย์นะครับข้าราชการและหมอนะครับสิ่งที่ควรจะบูชาให้ความรุ่งเรืองทางการงานคือพระพิฆเนศและ Justice เนี่ยเป็นไพ่ที่เหมาะกับการทำงานในหน่วยงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจจะยิ่งมั่นคงและประสบความสำเร็จ ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจต้องจดทะเบียนบริษัทเปิดบริษัทจะมั่นคงและมั่นคงแล้วก็ในดาวของธุรกิจส่วนตัวต้องเป็นวิชาชีพจะประสบความสำเร็จมากกว่าและมากที่สุดในเรื่องของทางการเงินแปลว่าการจัดสรรและระบบทางการเงินให้เป็นเรื่องของนิสัยและกฎระเบียบอย่างมั่นคงเช่นหนี้สินต้องเคลียร์ รายได้มากกว่ารายจ่ายรายจ่ายมากกว่ารายได้ก็คือทำในเรื่องของบัญชีทางการเงินไว้ และก็จะพบกับความมั่นคงในอนาคตต่อไปต่อไปมากขึ้นมากขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของความรักโชคดีในเรื่องของความซื่อสัตย์ความยุติธรรมความเข้าใจและอยู่ด้วยเหตุผลอยู่ด้วยความรักเพราะฉะนั้นคนวันนี้แปลว่าเป็นดวงที่ส่งเสริมในโชคชะตาในเรื่องของความรักเขาว่าได้แฟนดีคนดีนะครับเข้ามาควบคุมวางแผนระบบทางการเงินให้จะยิ่งมั่นคงมากขึ้นมาวางแผนในระบบในเรื่องของการดูแลเรื่องของการงานธุรกิจให้จะยิ่งมั่นคงครับสำหรับคนวันนี้ครับติดตามเราทุกช่องทางนะครับที่นี่ได้เลยนะครับแล้วก็โปรโมชั่นดีๆนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้า สามคำถามนะครับในเรื่องของการอัดคลิปเสียงคำทำนายไปนะครับและมีโปรโมชั่นดีๆนะครับ สิบห้านาทีนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับดูทางโทรศัพท์นะครับยังไง inbox เข้ามาได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับเจ็ดวันคำทำนายนะครับจากผมหมอแอ้ เดอะเมจิกแมนครับสวัสดีครับ